ครับวันนี้ เรามาดูโรงสี
นี่เลยที่มาทักสโรบานก่อนมั้ย
โรงสีครับ
เด็กทักสโรบานก่อนมั้ย
พาเสี่ยเอ๋มาดูโรงสีนะครับวันนี้ โรงสีเสี่ยเอ๋ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี กระจองไอซ์ครับผม
แกกินกระตัวแล้ว
ครับ เราก็จะลองเครื่อง
เพราะว่ารุ่นนี้เวียนมาสลับแต่เปลี่ยนไง
อันนี้อันนี้จะทำความสะอาดให้ดูก่อนเด้อ
บอก ครับครับครับ เปลี่ยนเองเลย ไว้มีสามหัวเลยนะฝ่ายก็แบบร่อน
มันมีไอ้นี่ ตามใช่ไหม
ครับ
คนก็เบียดกันนะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่นั่นเนี่ย ยังไม่ใส่วัน
ดูโรงสีครับเอาแบบนี้นะครับมันประหยัดประหยัดงบครับผม
คนใส่รถ
งบไม่ถึงสองหมื่นก็มีโรงสีได้
อันนี้มันจบในตัวเดียว
ครับเพราะว่าพวกผมมันหวานข้าวด้วยไงครับ
คือมันจบไปเลย
ไม่รู้ไงครับว่าที่นี่มีนะ
อ๋อถ้าเราอยากจะร่อนข้าวก็ใส่ตัวนั้น
ถ้าปลูกเนี่ยเราไปหว่านนะปนอ่ะ
เออ
ไม่ต้องซื้อไง
เราตุ้ยเออ
แล้วก็เอาเข้าอ่ะเออ
ไอ้บ้านตุ้ยเราคุยเลยไม่เลยไม่เธอบานเออไม่ก็เกียร์นะ แต่ก็
มันจะเหมือนยุ่งยากแต่ว่าพอเราใช้เป็นแล้วก็เดี๋ยวเราโอเค แค่ถอดตะแกรงนี่ออกเฉยๆเวลาเราทำความสะอาดเราใส่ตะแกรงนี่เพื่อให้ข้าวเปลือกมันรอด รอดลง อันนี้พอเราจะสีเราก็เอาตัวนั่นตัวนั่นก็จะคัด
เม็ดเม็ดเล็กก็กระเด็นอีกทางอื่นอีกเม็ดเล็ก
เอียง
เม็ดน้อยน่ะไอเม็ดเล็กๆอ่ะที่เราเวลาเออเม็ดเล็กอ่ะ
เม็ดรีบอะเหรอ
ครับครับครับ
เม็ดหญ้าเหรอนี่ไง
เออมันมันจะมีข้าวเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อย่างนี้นะ
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่อ่ะไอเม็ดเม็ดเล็กๆอ่ะ
เอาเราลองคัดดูแล้วกันไม่รู้เม็ดเล็กนี่ <laughs> มันจะได้ออกมาเป็นข้าวเม็ดข้าวเปลือก
อ๋อถ้าเราจะ
อะไร
เลย
เสมอกันเลย
ข้าวมะลิอย่างเดียวอ่ะ
ท่านี้ใช่ท่านี้ปุ๊บ
ข้าวมะลิมันจะเม็ดยาวมันจะเม็ดยาวๆ
เออเดี๋ยวไปให้ให้ให้
แต่ว่าเม็ดเล็กมันจะสั้นๆ
ให้เจง
พอเราไปไป
เอามันมะลิเหมือนกันเหรอ
พอเวลาเราไปหว่านมันจะปนกันอ่ะเราก็ต้องเอามาคัดแยก
ตัวมันก้นนะนะ
เพราะว่าเขตหานทรายมันจะมีเม็ดเล็กด้วยอ่ะที่แบบเม็ดให้ข้าวไก่นะครับ อย่างนี้นะแล้วมันมาปนกับ
อันนั้นมันเขารวมเด็
มันมาปนแล้วเราก็ต้องมี
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมา
มีไอ้ตัวคัดแยก มันมีคนคัดแยกอยู่บ้านเขาอยู่บ้านอยู่แต่มันเป็นอันใหญ่อันนั้นอ่ะ อันใหญ่
จำลงมือ
ผมนะ
เอาอย่างนี้ถ้าเรา คัดแยกข้าวเสร็จแล้วก็มาใส่ในสี
รู้ไหมว่า
สีค่ะใส่กระบะสีสีออกมามันก็จะแยกข้าวหัก ข้าวสวยให้
แต่อันนี้คือเรามาแยกพวกไอ้ฟางออกหรือเปล่าแยกฟางของพวกอันนี้ออกหรือเปล่าหญ้า
ใช่ ฟางหินอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ต้องปรับแบบไหนก็ต้องเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้น
ไม่ไอ้ถ้าเราจะเอาข้าวปลูกอ่ะถ้าถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราอยากเอาสีที่แบบข้าวที่สวยที่สุดอะเราก็คัดพวกไอ้เม็ดลูกเม็ดหญ้าปั๊บ
ลองดูลองดูค่ะ
เราเอาไอ้ข้าวดีน่ะไปสีเป็นข้าวสารก็ได้
คือเรา พูดง่ายคือเราไม่ต้องมาฟัดอ่ะ
ก็ลองลองดูก่อน
ใช่ไหม
เราไม่ต้องฟัดอ่ะ
เพราะว่า บางเจ้าอ่ะหญ้าเม็ดดำอ่ะมันเยอะหญ้าเม็ดดำมันเยอะมันไปถ้าไปสีเฉยๆอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่หาย
ไม่
เอ้ย
ถ้าดำเยอะนะ
หายหรอกมันเจ็บมันเจ็บไปด้วย
สนอสนอไม่สนอ
ถ้าแบบนี้มันจะออกมันจะออกมาด้านล่าง
วานวานนี่ไปโดนลูกเขา มันสวิง เอ๊ะครับคือปั๊มไม่ได้สักที่ว่ะ
นี่คัดแยกแล้วมันเกมนั่น
หึ
รถแอมมันสวิง
คัดแยกเสร็จแล้วก็เอาไปสีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ แล้วก็คัดไว้เยอะๆก็ได้
แต่ไอตัวไอตัวนั้นคือว่าเขามีตะแกรงร่อนของ
ทำความสะอาด
แต่เวียน้อง
เขาอยู่แล้วไง
มันร่อนแต่ว่ามันไม่ได้ร่อนลำพวนร่อนเม็ดหญ้าดำมันจะแล่ร่อนพวกใหญ่ๆฟางใหญ่หินใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเออ
น้อง เวียน้องยุ่งยากตรงที่ถอดออกถอด
เราก็เก็บออก
มันไม่ยุ่งยากหรอก
เข้านี่แหละ
แล้วก็เราก็ร่อนทำความสะอาดไว้ทีเดียวเยอะๆ
แล้วเราถ้าเราเราก็
ก็ได้ ถึงเวลาเราก็ค่อยเอาในถุงปุ๋ยไปสีไอ้ที่ทำความเราทำความสะอาดแล้ว
มาตี
โอ้มันเป็นอย่างนั้น
มันก็ดีกว่าแบบ สีโล้นๆถ้าสีโล้น
เลยครับเล็บแตกได้เลยครับ
ๆมันแกะได้บดเมล็ดอะไรก็ได้ที่เป็นแห้ง
โอ้ใส่ลูกปืนเครื่องอัดฟางยังแพงอะไรแบบนี้แหละตัวละหกร้อย
ๆใช่ใช่ใช่
<laughs> นั่นไปซื้อเนี่ยนี่แหละหกร้อยซื้ออยู่สุรินทร์ แต่เป็นลูกปืนไหนไม่ลูกปืนไม่เหมือนลูกปืนตามท้องตลาดอ่ะ เราต้องมาแปลงเอาเอาลูกปืนโยโกอะไรเนี่ยใส่ด้านในเลย
อย่างเงี้ยพวกเศษพวกเนี้ยค่ะ
ครับครับขึ้นมามันจะเป็นเศษ
อ่า
หญ้าพวก
เสร็จเสร็จแล้วมันเราอยากคัดไอ้เม็ดลงเม็ดเล็กนะ
ครับ
ไหลดิ มันปิดเลยปิดยัง
ปิดแล้ว
ทำไมไหลลงมาล่ะ
มันปิดช่องน้อยๆเองมันเหลือแลบๆออกมาหน่อยนึง พออีกสัก
เนาะผมหมดแล้วผมมาไปนะ
ขอเอ้นี่เลยพี่ถัง ได้เทียเทียมานี่หน่อย
ยุ่งยากได้เลยนะเลยนะ
โอเคชอบอยู่แล้วของถอดถอดยากๆเนี่ย
ไอ้ชอบตามนู่นเหรอเดี๋ยวมันต้องมันต้องไอ้กวนอม เนี่ย
เอา ก็ยังไม่ได้ซื้อให้เขาลองไปหมดเลย
จักรยานไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าเยอะ
ให้เขาลองดูทุกเครื่องเลยอันไหนถูกใจเอาไหมนั่น เนี่ย
มันลงสีใหญ่อะค่ะ ไม่ค่อยเปิด มาค่ะ
นี่เป็น รีบไปวะนี่
วิ่งไปวิ่ง
อ๋อมันจะดูดดูดอันรีบไปด้านหลัง ถ้าลมมันจะดูดไปโน่น
มันจะหลุดหลุดไปฝั่งนู้นละ
รีบมันจะไปโน่น
ใช่
แล้วเราย่ามานี่ อันนี้น่าจะเป็นฟางหรือเปล่าอันนี้
ฟางใหญ่
เป็นฟางใหญ่เหมือนรถเกี่ยวเลยเหมือนตะแกรงรถเกี่ยวเลย เหมือนตะแกรงรถเกี่ยวเลย เหมือนเลย
นี่ก็พวกเศษหญ้าเศษลำพวน ถ้าอยากให้สะอาดกว่าเดิมก็สองรอบ
ต้องเอาไอ้เนี่ยไปใส่อีก
ใช่ใส่สองรอบมันก็จะสะอาดกว่าเดิม เปิด ยาว เปิดเปิดกว้างกว่านี้ ฟางมันจะตัน
โอเค ในโลมันมีสามตัวนี่หว่า
ใช่ กระบะทำความสะอาดกระบะสีกระบะบด เออ มันกว้าง ก็มีกระบะอยู่แล้ว
ข้าวมันไม่ค่อยโดนปุ๋ยไงข้าวมันเหมือนแบบไม่ค่อยโดนปุ๋ยมันข้าวมันเล้งอ่ะ แล้วมันเหมือนข้าวมันไม่เต็ม
พวกช่วยเศษหญ้าเนี่ยอะไรมันก็บ้านนี้เนาะ
มันรถเกี่ยวเลยแต่แกงมันเหมือนของรถเกี่ยว รถรีบไปรีบหญ้าก็มาหญ้า สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ารับชมสวัสดีครับ